แจกแล้วทองล้านคนที่ 20 ทองล้านที่พลิกชีวิตได้ต่อยอดสานฝันสร้างอาชีพ
สำหรับผมคือใช้หนี้2เก็บไว้ให้ลูก3ก็คือสร้างธุรกิจอันดับแรกอยากจะเปิดร้านอาหารเจ
จับล้านครั้งที่ 21 พุธที่ 10 กันยายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
พี่ชิสาครับพูดถึงเคล็ดลับในการอยู่ในที่ทำงานให้ไม่เครียดเนี่ยพี่ชิสามีแนะนำไหม
โอ้โหมีค่ะน้องดอมอย่างนี้ฟังดีๆนะคะ
ครับฟังเลย
งานหนักไม่เอางานเมาขอสู้ตายค่ะ
ฟังแล้วไม่ค่อยอยากทำตามเลยครับพี่ชิสาเอาอย่างนี้ต้นสัปดาห์แบบนี้ขอให้ทุกคนสนุกกับงานแล้วทุกหัวค่ำมาลุ้นรับมอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันได้ทุกวันกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี4
ดื่มทุกวันส่งทุกวันแค่เขียนบีบส่งไม่แน่นะคุณอาจพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านก็ได้ย้ำพิกัดกันอีกทีสิครับสาวบาวแดง
ส่งฝาได้ที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้าน CJ มอ ค่ะร้านถูกดีมีมาตรฐานร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งตู้ปณ2บางปะกงฉะเชิงเทรา24130ค่ะ
วันนี้ผู้โชคดีจะมาจากภาคไหนจังหวัดอะไรที่จะได้มอไซค์สุดเท่คันที่ 1,109 เราไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ คุณผู้ชมลุ้นอยู่หน้าจอเราก็ลุ้นอยู่นะที่แห่งนี้ยื่นไปแล้วคุณกลมยื่นไปแล้ว
จะได้หรือยังจะเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดอะไร ได้แล้วค่ะ
ผู้โชคดีก็คือคุณไกรวิทย์อันภักดีจากจังหวัดสมุทรปราการ
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568